สนับสนุนโดย ศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุข โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ไทย ประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตรา ดีทีเดลี่ไฟเบอร์
ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย
ผ่าน 100% เลยค่ะ
ผ่านครับ อยากจะเห็น เหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเหนื่อยที่เคยผ่านมา
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้จะคุยกับคุณสมชายนิลศรีนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กปัตตานี
ครับผม
ไปออก Thailand Got Talent เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดเผยความรู้สึกที่อยากจะมาแสดงออก
ครับ
ถึงความรู้สึกของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เป็นคนปัตตานีเลย
เป็นคนปัตตานีครับ
เกิดที่นั่น
เกิดที่นั่นครับ
เป็นยังไงเล็กๆเราเกิดที่นั่นโตที่นั่นยังไง
โอ้โหเมื่อก่อนนี่มีความสุขมากครับก็ ผม คนไทยพุทธเนี่ยจะทำไร่ทำนา แล้วก็ฝั่งชาวมุสลิมเนี่ยเขาก็จะออกทะเลออกเรือ
ครับ
ครับพอผมเนี่ยทำไร่ทำนามีข้าวสารอะไรเงี้ยมีผลไม้ก็ ปั่นจักรยานหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาไปให้เขาแล้วพี่น้องอิสลามก็พอเขาออกเรือหาปลาได้ปลามาก็เอามาให้ แบ่งกันกินอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ฮะ คือบรรยากาศมันจะร่มเย็นเป็นสุขมาก
ร่มเย็นเป็นสุขมากครับครับใช่
สมชายเนี่ยโตที่นั่นเลยอำเภออะไรนะ
โตที่นั่นผมอยู่อำเภอปะนาเละครับ
ปานาเละเลยนะฮะแล้วก็โตที่นั่นเห็นสมัยก่อนกลางค่ำกลางคืนเช้าโมงเช้ามืดก็ไม่ต้องมาระวังตัวเรื่องความปลอดภัย
ครับ โตที่นั่น ไม่ต้องเลยครับไปมาหาสู่กันได้ตลอด ครับ
แต่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้6 โมง 5 โมงนี่ก็ต่างคนต่างเข้าบ้านปิดเงียบ เหลือแต่รถเจ้าหน้าที่ที่ต้อง ดูแลความปลอดภัย
แล้วคิดยังไงมายังไงถึงแต่งเพลงขึ้นมาชื่อเพลงอะไรฮะที่ใช้ประกวด
ชื่อเพลงนกพิราบสีขาวครับ
นกพิราบสีขาว
ครับ
แต่งนานเนี่ยฮะ
ประมาณ4 ปีแล้วครับ
4 ปี
ครับ
ตอนนั้นคิดยังไงถึงแต่ง
ตอนนั้นผม ติดทหารม้าที่ม.1016 ค่ายเทพตรีศรีสุนทร
อืม
แล้วก็ วันที่ผมต้องไปรายงานตัวที่จะไปทหารเนี่ยผมติดอยู่ที่เหตุการณ์คือเซะ
อืม อืม
ครับแล้วก็มี แบมะคนหนึ่งชื่อแบมะอยู่ที่เป็นคนอำเภอยะหริ่ง
อืม อืม
แกมาส่งไก่เนื้อที่ในปัตตานี
อืม
ครับแล้วก็ผมก็ถามว่า แบนี่คือพี่นะครับเขาทำอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ยทีแรกผมนึกว่าเขาจะจับหมวกกันน็อกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเขาปะทะกันอยู่นะมีผู้ก่อการร้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขายิงกันอยู่
อืม
ผมบอกโอ้ผมต้องไปรายงานตัวทหารทำยังไงนี่เขาก็บอกว่าแบก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เลยอยู่ประมาณสัก10 กว่านาทีแกก็บอกเอาอย่างนี้นะ ขับรถมากับแบ
อืม
ตามหลังแบมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตามหลังพี่มาผมก็โอเคครับ
อืม
ผมขับตามแกมาเรื่อยๆประมาณสักกิโลนึงแกก็จอดรถผมก็เอะใจว่าอะไรแกบอกว่าเอาอย่างนี้นะ ช่วย กับพี่ยกมอไซค์ขึ้นรถแก
อืม
แล้วแกพาอ้อมไปมากแล้วไปออกที่บ้านดีที่อำเภอยะหริ่งครับ
อืม
แล้วแกก็บอกว่า ถ้าเกิดถึงบ้านแล้วเนี่ยให้โทรบอกนะ แม่จะได้รู้ว่าปลอดภัยแล้วผมก็โอ้โหเป็นความรู้สึกที่แบบคือจริงๆแล้วเราช่วยเหลือกันมาตลอดคือมีอะไรก็
อืม
ไปมาหากันเหมือนผมนี่ก็เรียนประถมนี่ก็เพื่อนเพื่อนก็เป็นอิสลามเป็นอะไรสอนภาษากันพูดกันอะไรกัน
อืม จริงๆส่วนใหญ่เป็นอิสลามเลยซ้ำไป
ครับ
แต่ว่ารักใคร่ผูกพันกัน
รักใคร่กันครับมากทำไร่ทำนานี่ยังมาช่วยกันนะครับ
อืม
ครับมาช่วยไถนามาช่วยดำนา
อืม
ที่บ้านผม
แต่เดี๋ยวนี้คือ
เดี๋ยวนี้ขนาดจะไปทุ่งนายังไม่กล้าเลยครับแล้วคนชาวนาต้อง มีปืนมีอะไรผมว่าโอ้โหมัน
อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วก็ผมก็ติดทหาร
อืม
เสร็จก็รู้ข่าวว่า คนแถวบ้านเนี่ยโดนยิง อะไรเงี้ยช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมก็โอ้โห คือ
ก็ที่เราเคยเห็นนั่นแหละ
ครับ
ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เราเคยเห็นอืมอืมอืม
ครับใช่ครับเคยนั่งอยู่บ้านใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ก็ พอพักหลังก็บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนี่มันเข้ามาใกล้ตัวมากเข้ามาถึงในหมู่บ้านและคนในหมู่บ้านตายแล้วญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนก็บาดเจ็บบ้างอะไรบ้าง
นกพิราบสีขาว
นกพิราบสีขาวตอนนั้นเนี่ยเขามีการพับนกครับ
อ๋อ
แล้วก็ โปรยเพื่อความสันติ
ที่เอาไปโปรยในสามจังหวัดอืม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 
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ผมก็เลย นึกขึ้นมาคือ เวลาผมแต่งเพลงนี่คือคำร้องทำนองมันจะมาพร้อมกันเลย
อืม
นกพิราบสีขาวจงกลับคืนมาปกป้องดูแลรักษาประชาคือมันจะไปเองของมัน
แปลว่าแต่งมันใช้เวลานานไหมเพลงนี้
ประมาณสัก น่าจะ2 วัน
2 วัน
ประมาณ2 วันครับ
2 วันนี้หมายถึงสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
แต่อารมณ์เพลงเนี่ยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยครับ
แล้วไปเลยไหนลองหน่อยยังไง
ครับไปเลย
นกพิราบสีขาวจงกลับคืนมา ปกป้องดูแลรักษาประชาได้ไหม นกพิราบสีขาวตรงนี้ลุกเป็นไฟ กลับมาปกป้องโพยภัยให้พวกฉันที ผู้คนไม่เข้าใจกัน ต่างเข้าใจกันคนละทาง ไม่สามัคคีเหมือนอย่างที่เค ยเป็น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะเห็นเหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเลยที่เคยผ่านมา จะต้องล้มตายกันอีกสักเท่าใด ก็เราคนไทยด้วยกันทั้งนั้นไม่อยากเห็นคนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะเห็นเหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเลยที่เคยผ่านมา จับมือกอดคอกันเลย เหมือนอย่างที่เคยผ่านมา
โอ้โห ฟังแล้วขนลุก จริงๆ ฟังแล้วขนลุกเลย
ครับ
คือมันเป็นความรู้สึก
ครับมันออกมาเองเลย ถ้าเกิดว่าตั้งใจว่าจะแต่งเพลงนี้นะอย่างเงี้ยผม แต่งไม่ได้ ครับ
อารมณ์เพลงเนื้อหาเพลงก็คือ อยากให้บรรยากาศในวัยเด็กที่เราเคยอยู่เนี่ยมันกลับมา
ครับ ครับอยาก ใช่ครับ ผมอยากกินปลาแบแอที่ออกเลอยากนั่งเรือชมทะเลที่บ้านเรา มีข้าวสารอาหารเราแบ่งปันไปมาหากันเหมือนอย่างเคยแล้วก็ จับมือกอดคอกันเอ๋ยเหมือนเคยผ่านมาแค่นี้ก็พอ
ฮะ
ครับ
ผมในฐานะคนดูคนฟังนะแล้วก็อยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
รู้สึกได้เลยว่า คนใต้ส่วนใหญ่เขาคงอยากจะพูดอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เชื่ออย่างนั้นไหม
เชื่อครับ
ได้กลับไปปัตตานีบ้างไหม
กลับไปครับกลับไปครับ
มันมาเละ เป็นยังไงบ้าง
สัปดาห์ที่แล้วก็กลับไปก็ คือทุกคนชินหมดแล้วครับ
อืม
แต่ ยังไงก็อยู่ในใจตลอด
อืม
อยู่ในใจตลอดถึงคนที่เคยอยู่ถ้าเกิดเขา ล้มตายไปโดย โรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ก็เสียใจอีกอย่างหนึ่งแต่นี่คือเขาขับมอเตอร์ไซค์ดีๆแล้วก็โดนยิงโดนฆ่าบางคน เพื่อที่ไปซื้ออาหารมาประทังชีวิตไปวันๆนะครับแล้ว
อืมอืม
ต้องไปตัดยางหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องโดน ผม
ในเพลงนี้มันมีท่อนที่บอกว่า เห็นคน
ครับ
นะฮะต้องแบกศพห่อเสื่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแบก อะไรมอเตอร์ไซค์ปิกอัพอะไรเนี่ย
คือ ตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ย อยู่ที่ปัตตานี
อืม
วันนั้นตรุษจีนพอดีครับแล้วก็ทิ้งท้ายไปประมาณ2 วันแล้วครับ
อืม
เสร็จถึงผมอยู่บ้านตาเสร็จถึงก็เพื่อนผมโทรมาบอกว่าแต่ผมไม่ได้ยินเสียงประทัดแหละ
อืม
แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าประทัดควันหลง
นึกว่าประทัดเพราะมันหลังตรุษจีน
ครับผม แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยโทรมาบอกให้ชายพาพ่อเราไปโรงพยาบาลหน่อยพ่อเราตาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยสายตาไม่ค่อยดีไปดูหน่อยได้เดี๋ยวผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับพ่อเพื่อน
อืม อืม อืมอืมอืม
ที่บ้านแล้วก็พาไป
อืม
ที่โรงพยาบาล
อืม
ที่โรงพยาบาลปะนันเด แล้วก็มีชาวบ้านร้องผมร้องไห้มากเลยผมก็ ถามว่า
อืม
เป็นไรหรือครับอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็บอกว่าเขามีการยิงกันที่ตำบลโคกกระบือผมบอกว่าเอ้าเสียงประทัดเมื่อตอน6 โมงนี่เหรอเขาบอกว่าใช่ครับ
อืม
ผมก็โอ้มาแบบ
เห็นเลย
ครับเห็นเลย
ติดตาเลย
ติดตาเลยครับ
มันยังไง
อ่อน แบบ โอ้โหนี่ผมคนที่เห็นเนี่ย ผมยังเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วญาติเขาพ่อเขาแม่เขาลูกเขาพี่เขาน้องเขาอะครับแล้วผมเห็นโอ้โห ลงทั้งยืนทั้งนั้น
ภาพติดตานั้นมันแวบเข้ามา
ครับ
แล้วก็ไปเลย
ไปเลยครับ
แต่งไปร้องไป
แต่งไป ครับ
นกพิราบสีขาวก็หมายถึงสันติภาพ
ครับ ครับ
ทำไมคนไทยต้องมาถือปืนถือมีด
ใช่ครับ
เข้ามาห้ามหันกัน
ครับ
ชีวิตแบบเดิมๆทำไมถึงไม่กลับมา
ครับ
ต้องการจะสื่อความมาอย่างนั้น
ครับ
และยังไงเป็นยังไงมาก็อตทาเลนต์ได้
ผมนี่ ไม่รู้ยังไงปกตินี่ผมไม่ได้ไปเวทีไหนเลยนะครับ
อ่า
ผมเลย เอาวะ เราถ้าเรามัวแต่จะนั่งร้องอยู่แต่หน้ากระจกในห้องสี่เหลี่ยม
เออ เออ
เดือน 3,000 นี่ไม่ได้แล้ว
อืม
ผมก็เอาเลย ไปเลยผมเตรียมตัวตั้งแต่ตี 5คุยกับเพื่อนเพื่อนผมขับแท็กซี่อยู่
เออ
เพื่อนบอกห้างยังไม่เปิดนะเว้ยชายอย่างเงี้ยผมบอกเออจริงว่ะ
อืมอืม
ถ้างั้นเอานะ
อืม
ช่วงสัก10 โมงก็ได้แล้วค่อยไปกัน
อืม
แล้วก็ไปก็ร้อง
ขึ้นบนเวทีอารมณ์เราเห็นน้ำตาคลอ
คือมันผมเวลาในผมจะออกหมดทุกอย่างเลยผมจะเอาออกมาหมด
อืม
แล้วมันแล้วผมเขียนเองผมก็เข้าใจถึงความรู้สึกทุกคำทุกประโยคของเพลง
คาดหมายว่าผลมันจะผลจะออกมาขนาดนี้
ก็ผมก็ไม่ได้คาดหมายผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยผมแค่เพียง จะไม่ให้ผ่านก็ ผมก็กลัวโดนกดเหมือนกันเพราะคนก่อนหน้าผมนี่ก็โดนกดเหมือนกัน
เออ
ผมก็แต่ไม่เป็นไร ผมขอแค่ ให้ผมร้องเพลงนี้ให้จบ แค่นั้นพอ
ไม่ผ่านไม่เป็นไร
ไม่ผ่านไม่เป็นไร
ขอให้จบ
ให้จบเพลงนี้
เพลง
ครับ
กลัวว่าสามคนนั้นจะกด
ครับ
แล้วเราต้องหยุดร้อง
ต้องหยุดร้องครับ
อยากจะสื่อ
ครับผมอยากจะ ยังไงผมขอให้ ผมร้องให้จบเถอะ ครับ
แล้วตอนที่ร้องไปคิดกลัวเหมือนกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะมีใครกด
กลัวเหมือนกันครับกลัวด้วยสั่นด้วย
สั่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ความจริงก็เป็นนักดนตรีสมัครเล่น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังสั่นเลยเหรอ
มันผมว่ามันขลังมากเลยเวทีนี้ ผมไม่รู้นะ
มันขลัง
<laughs> ผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้ผมเห็นความอลังการของเขาแล้วก็ตั้งแต่ประตูตอนเข้าตั้งแต่ชื่ออัคราแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ต้องยังไงก็ต้อง ก็ยังมีสั่นเข่าสั่นอยู่บ้าง
พอจบ
ครับ
ตอนนั้นเห็นเบนซ์เห็นเบนซ์ร้องไห้ไหม
ครับ
เห็นคนดูน้ำตาไหลไหมเราเห็นไหมเราอยู่บนเวที
ผมนี่หูอื้อหมดเลยทุกอย่าง
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
คือไฟมันคงเข้ามาเต็มตาหมด
ครับแล้วก็แบบใครพูดอะไรยังไงผมก็ยืนอย่างเดียวผม อีกอย่างหนึ่งกลัวว่าตำแหน่งตรงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วเขาจะพูดออกมาแล้วเราจะยังไงคือในใจนี่คิดแต่เขา พี่เบนซ์พูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ตั้งสติ ครับครับอย่างเดียวครับ
เพราะฉะนั้นผ่าน
ครับ
ทุกวันนี้ทำอะไร
ทุกวันนี้ผมตัดสินใจ หยุดงานที่กรุงเทพแล้วก็ไปเริ่มขายลูกชิ้นที่ภูเก็ตที่แรกมีเพื่อน
พูดเป็นเล่น
จริงๆครับ
เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นอยู่เหรอ
เมื่อก่อนขายผ้าอยู่จตุจักรด้วยครับ
ขายผ้าประเภทไหนเสื้อผ้า
ขายผ้าเสื้อผ้ามือสองครับมือสองบ้างแล้วก็ไปเอาจากประตูน้ำมาบ้างครับ แล้วก็ ต้องเวียนครับจันทร์ถึงศุกร์แถวยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวบ้างเปิดท้ายตรงไหนไปหมด
พ่อค้าเล่ว่างั้นเถอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงย้ายอาชีพไปเป็นพ่อค้าลูกชิ้นที่ภูเก็ต
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยชายมาลองหางานทำที่ภูเก็ตดีไหมอะไรเงี้ยเราร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเงี้ย พอถึงไปปุ๊บเอาเพื่อนมีปัญหากันในวงอีกผมจะเข้าไป เอาเดี๋ยวก็มีปัญหากันในวงอะไรอย่างเงี้ยคือผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ในระหว่างที่รอเนี่ย หาอะไรทำไปก่อนผมที่แรกกะจะย่างปลาซาบะบ้างแล้วก็ทำเมี่ยงปลาบ้างแล้วผมคิดเยอะแต่ไม่มีเงินทุนไงครับก็เลยลูกชิ้นดีกว่าไปซื้อที่ปิ้งย่างของลูกชิ้นมา180 บาท
ออกจากปัตตานีอายุเท่าไหร่
ออกจากปัตตานี
หมายถึงเริ่มมาทำมาหากินเนี่ย
ตอนจบป.ตรีตอนนั้นประมาณสักอายุ23 24
23 24เพราะฉะนั้น20 กว่าปีก็ใช้ชีวิตเป็นหลักอยู่ที่ปัตตานีเลย
ครับอยู่ปัตตานี
ที่ปัตตานีเรียนที่นั่นโตที่นั่น
ครับเดี๋ยวนี้
เพื่อนๆที่โน่นเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่ามีเพื่อนเป็นตำรวจก็มี
มีครับเพื่อนเป็นตำรวจเพื่อนเป็นทหารแล้วก็รู้ข่าวว่าเพื่อนเป็นผู้ก่อการร้ายบ้างอะไรบ้างเงี้ย แล้วก็บอกเอ้าแล้วทำไมเหรออะไรบางทีกลับไปเอ้าคนนี้ตายแล้วนะ คนนี้ตายแล้วนะคนที่เคยมาซื้อของที่บ้านหรือว่าคนที่เคยมาเคยเจอกันวันนั้นอะไรเงี้ย ตายแล้วนะอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้สึกไง
โอ้ ผม บอกทำไมผมต้องถามได้แต่คิดคนเดียวนะครับว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างบ้านเรามีพร้อมทะเลสวยน้ำใส หาเรือสักลำออกทะเลทำไรทำนาอยู่กันสบายมีความสุขมากได้ แต่ทุกวันนี้ผมโอ้โหมันเป็นไปเยอะเลย
ถ้าจะอยากจะบอกกับใคร
ครับ
อยากจะบอกว่าอะไร เพื่อนเรามันก็เหมือนกับเป็นตัวแทนซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่
ครับ
มีทั้งประชาชนที่ยังอยู่
ครับ ครับ
พ่อแม่พี่น้องใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีทั้งผู้ก่อความไม่สงบเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากจะพูดกับเขาพูดกับใครเนี่ยเชิญฮะ
ผมอยากจะบอกว่าทุกชีวิต ของทุกคนมีคุณค่า แล้วก็ค่าของตัวเราเนี่ยไม่ใช่การที่จะต้อง มาทำร้ายกันหรือว่า ฆ่ากันนะครับ ชีวิตใครใครก็รักเรามาจับมือถือแขนกอดคอกันเหมือนเดิมแล้วก็ทำมาหากินในสิ่งที่สุจริตกันดีกว่าแล้วก็หยุดฆ่าหยุดรบสงบสบายและจะอบอุ่น
ฮะเคยเดินถือกีตาร์ตามเสกใช่ไหม
เคยมาขอเขาหิ้ว
เสกโลโซ
ครับ
ขอเขาหิ้ว
ครับ ผมกล่าวว่าถ้าจะเจอเสกโลโซนี่ต้องที่กรุงเทพคนที่อยู่ในรายการทีวีโทรทัศน์ เขาอยู่กรุงเทพหมด
เราคิดอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยเข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพไว้ผมยาวด้วย
สุดท้ายได้ถือตามไหมเดินถือไหม
เคยได้ไปเล่นคอนเสิร์ตกับแกแต่ว่าไม่ได้ร้องพร้อมแกครับไปเปิดเวทีให้เขาที่ยะลา
โอ้โห
ที่ปัตตานี
อันนี้ก็เป็นไอดอลของเรา
ครับ
อ่ะสุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังติดตามข่าวอยู่ตลอด
ครับ
ถึงจะอยู่ที่กรุงเทพหรือจะไปอยู่ที่ภูเก็ตก็ตามที
ครับ
ขายลูกชิ้นอยู่เนี่ยนะ
ครับ
เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเรารู้สึกยังไง
ผมก็นั่งดูข่าว เรื่องเล่าเช้านี้อยู่ตลอดเหมือนกัน ดูข่าวดู หนังสือพิมพ์บางทีจนแบบเจ็บใจก็ไม่อยากจะสนใจบ้างบางทีแต่ก็มันก็ทำไม่ได้ครับบางทีผมครับอดไม่ไหวผมก็ได้บางทีพูดไปทางเฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างว่า
อดไม่ไหว
ให้หยุดฆ่าหยุดรบสงบอะไรอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคือ
ก่อนจะเข้ามาเล่นให้ผมฟังอยู่เพลงหนึ่ง
ครับ
เป็นเพลงที่เพิ่งแต่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เป็นเหตุการณ์
ครับ
สะเทือนขวัญเลยนะฮะ
ครับ
ยิงที่ร้านขายของชำ6 ศพ
ครับ
นี่เพิ่งแต่งเมื่อไม่นานมันเองเพราะเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านไป
ครับ ครับผมได้ชื่อผมไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ข่าวทางทีวีบ้างก็ผมเอาชื่อเนี่ยทั้ง6คนเนี่ยมาเรียง แล้วก็หนึ่งในนั้นมีพ่อผมพ่อเพื่อนผมครับ พ่อของเพื่อนผม
พ่อของเพื่อน
ครับ
ก็เสียชีวิต
เสียชีวิต ก่อนหน้านี้ก็ลูกสาวของเพื่อนก็เสียชีวิตผมก็แต่งเพลงให้อีกเด็กหญิงบุญยิสามายาลนนท์ ที่โดนยิงไปพร้อมจ่าออดเนี่ย ผมก็แต่งเพลงให้เขา
อันนี้ก็ลูกสาวของเพื่อน
ลูกสาวของเพื่อน
โอ้โหชีวิตของคนที่วันหนึ่งคนที่เรารู้จัก
ครับ
ถูกยิงถูกยิงถูกยิง
ครับ ครับถูกยิงถูกยิงเลย
เพราะฉะนั้นปิดท้ายเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะจะให้ฟังขออนุญาตได้ไหมฮะไม่รู้จะเตรียมเอาไว้ในรอบต่อไปหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมขออนุญาตจากเหตุการณ์ยิงล่าสุด6 ศพเนี่ยนะฮะ
ครับ
สมชายเอามาแต่งเป็นเพลง
ครับ
ให้ฟังกันตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากที่มาบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้สะท้อนออกมา
ครับ
และทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
นายวิเชียรเฉลิมจิตอุทัย นายสมานเอียงมา นายสมพรพงษ์ธัญวิริยา นายมารุดีการี นายโกศล พันสืบน้อยเด็กชายน้อยจักรินเอียงมา ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เหตุใดมนุษย์เราจึงทำร้ายกัน เราคนไทยด้วยกันทั้งนั้นเราฆ่ากันทำไม คอยดวงวิญญาณทั้งหก สู่สวงสวรรค์ หลับอยู่บนนั้นให้สบาย หมดทุกข์หมดโศก เรื่องราวเหตุร้ายจงหลับให้สบายอยู่บนนั้น บนสวงสวรรค์ ชีวิตใคร ใครก็รัก ไม่มีใครอยากตาย ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เหตุใดมนุษย์เราจึงทำร้ายกัน เราคนไทยด้วยกันทั้งนั้นเราฆ่ากันทำไม คอยดวงวิญญาณทั้งหก สู่สวงสวรรค์ หลับอยู่บนนั้นให้สบาย หมดทุกข์หมดโศก เรื่องราวเหตุร้ายจงหลับให้สบายอยู่บนนั้น บนสวงสวรรค์ ขอบคุณครับ